ได้
ก็เดี๋ยวให้ค่าเครดิต
ค่าเครดิตมันก็น้อยสิ
ให้เขาลงหัวกันเลยนะเดี๋ยวถามเขาดีกว่าเอาแบบพูดดีกว่าน่าจะง่ายกว่าเดี๋ยวพิมพ์แม่งนาน
จะเอาอะไรวะ
แล้วพี่จะดุหนูทำไมอ่ะ
ไม่คือเองคุยไม่รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ตามหลักอ่ะ เองถามวนไปวนมาเนี่ยมันปวดหัว
แม่
เดี๋ยวผม ticket แบบ
เองจะเอาอะไรเองจะเอาอะไร เอานี่ไปอันนี้เอาไปขายได้ชิ้นสองหมื่น
รับไม่ทันวี
ฮัลโหล ว่าไงเพื่อนว่าไงอยู่ใช่กาลากลางอยู่กาลากลาง
อยู่ไหนเนี่ยกะลากลางเหรอ โอเคโอเคเพื่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ได้ได้ได้มาดิ
คืออะไรอ่ะ
สองหมื่นเลยนะ เองลองไปขายดูดิ
ภูผาวิทย์เขาสตรีมสไน
เนี่ยขายคนธรรมดาก็ได้ชิ้นละสองหมื่นนะเองเองได้นะแสนหก
ไข่วะน่ะ สไนไข่วะน่ะ
โอ้แล้ว
ใบเหลืองอ๋อ ดูก็ดูก็ใบแดงไอ้เหี้ย
ฉีด อันนี้เหรอที่เขาไปทำอะไร
คุณหมอทำไมหนูกินข้าวไม่ได้
อย่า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 อันเนี้ยไม้ไม้เนี่ยคือต้องไปข้ามเกาะไปถึงจะทำได้
ใช่เป็นแซนด์วิช
เพิ่งเดี๋ยวผม ticket แป๊บนะ
เอางี้ดีกว่าเองพี่ขอตังค์เองสองพันแล้วกันถือว่าพี่ให้เองอะขอสองพันแล้วกันที่พี่ให้ของเองไป
ขอบคุณครับ
พี่เอาคืน
ไม่เอง
ไม่ใช่ผาเราเหรอ
แจ็ค
เสื้อเหลืองเนี่ยเนี่ย
ผาเราปะ ไม่เพื่อน
เองถามเขาได้
เฮ้ยเนี่ยคุยเห็นคนคนเนี้ยเห็นเขาบอกว่าน่ารักอะคนที่ชื่อแม็กควีนดอ
ไหน
เนี่ย
ไหนไหนไหน
ในทวิตอะไปว่าเดี๋ยวพาไปหาเออจริงมีคนบอกไปไหม
ใช่เหรอเอาดีๆสาระเอ้ย
เออไปปะบอกเขาดิเดี๋ยวผมไปรับครับตอบดิ
ไอ้หนูแล้วตัวเองไปทำอะไรเนี่ยหนูเอ้ย เอาอย่างงี้เองเจอกันนะเว้ยไปแล้วลาจากกันเถอะเราอะไปเถอะ
ชิจูพี่ บ๊ายบาย
เออเจอกันไม่ต้องเจอกันอีก
เฮ้ยเขาส่งมาแล้ว ไอ้เหี้ยปัดมันไม่ยอมมารถสี่เราเพื่อนรถสี่แล้วอ่ะที่เราซื้อเมื่อวานอ่ะ
โอ้พาแล้วมึงไปฝากรถสี่ไว้ว่าควายเฮ้ยใครวะ
แม่งไม่ฟังเว้ยเหี้ยเหี้ยปัดอ่ะเหี้ยดาบอ่ะขยะเลยเหี้ย ผมบอกให้เอากุญแจไว้ให้ผมไอ้สัตว์ แล้วนะผมไปเอารถอาเธอร์ข้างในก่อน ไปไปเบิกเบิกเอ้ยพาพาบีเอ็มพี่ไปหน่อยได้ปะพาบีเอ็มพี่ไปหน่อยดิ บังปะบังปะบังพาบีเอ็มปะ
รับข้าวป่ะ
ได้พี่ได้พี่ผมพาไปพาพี่
ไป
ใช่ครับใช่ โอ้เหี้ยไม่ขาย
พี่โดนจับอ่ะพี่
ไม่โดนป้ามึงอะโดน
อ๋อโอเคพี่พี่แจ๊คผมขอสามร้อยพี่
ได้ครับได้ครับ เลขอะไร
สามร้อยต่อสามร้อยต่อชะตาชีวิตเด็กคนนี้พี่
โอนได้ปะ
เลขหนึ่งสี่แปดพี่หนึ่งสี่แปด
ไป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 ธนาคารก็ได้ไหมเดี๋ยวไปไปพารถกันไป
เฮ้ยรถกูก็มีมึงไปไหนเนี่ย รถกูก็มีไอ้หนุ่ม
เอาเหรอ
อ้าวป้ามีรถพี่
โอเคเอาไปไปต่อแล้ว เอ้ยเพื่อนเอาตังค์ให้น้องสามร้อยได้ปะผมไม่มีเศษอะ
ได้เย้
ต่อต่อชะตาเล่นเทนนิสครับปะสามร้อยครับ ขอบคุณครับ
อ้าว
นะครับ
เฮ้ยเขาไม่รับเบอร์ผมอ่ะ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับพี่
ฮัลโหลครับ
เออ ใช่ครับพี่อันนี้พี่ที่จะมารับผมไปส่งอีโคใช่ไหม
อ่าฮะ
ฮัลโหล
ใช่ครับใช่ใช่ครับใช่
โอเคครับ
อ่ะน้อง ครับผม ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวแป๊บนึงครับกำลังไป
โอเคครับพอดีผมตอมอที่นี่แล้วเพื่อนทิ้งไว้น่ะ
โอเคครับได้เลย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 ได้เลยครับได้เลย โอเคเพื่อนเบิกเบิกรถให้หน่อยเพื่อนเดี๋ยวผมไปรับคนแบบ
เออ
เบิกรถให้หน่อยเพื่อน เบิกรถให้ผมหน่อยเพื่อน ใช้ได้ดิเพื่อน โอ้โห เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวกูมาแล้วเว้ยกูติดธุระเพื่อนเดี๋ยวมาแป๊บเดี๋ยวเจอกันตอนไอ้ดับเพื่อนเคลียร์ไป
โอเค
ไปรับ
ได้ ได้สัตว์ได้ เฮีย ได้ มามอไซค์แว้นไปดีกว่าวะ เหี้ยวางงานกู กูสตีนจัดเลย หลอกกูได้อ่ะ ถือว่ารับข้อเสนอแล้วอย่ามาขอจบทีหลังแล้วกัน
เพื่อน
แป๊บนึงเพื่อนผมกำลังมาซิ่งรถมารับสาวแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวผมกลับไปแป๊บนึงประมาณห้าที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 ห้าทีห้าที
เอาเย้เย้รับส่งรับสาวเย้
กูสตีนกูจัดเลยไอ้เฮีย ไม่บูลลี่นะครับไม่บูลลี่ไม่เหยียดนะครับ ทำตัวดีๆนะทำตัวดีๆนะทำตัวดีๆนะ จับติดจับ แบนสิใครแบบไม่มีมารยาทอะไรมารยาทก็แบนไปหน่อยครับใครไร้มารยาทก็แบนนะครับผมไม่สนนะ
แจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับแจ็คกี้เก้าฮาร์ดครับ
คุณมีคุณมีสิทธิ์อะไรไปเหยียดคนอื่นเขาใช่ไหมล่ะ
Oh please, oh me, oh my. We've been moving, we've been moving for some time. Flexing, flexing, try to exercise. But this life I cannot change. Here it is, deep off in the main. Eminem, sweet like candy cane. Drop the top, pop it, let it bang. Pop it, pop it, but this life I cannot change. Here it is, deep off in the main. Eminem, sweet like candy cane. Drop the top, pop it, let it bang.
ไม่เรารับปากเขาเราก็ต้องไปปะเฮียผู้หญิงอะ ไม่ไปก็เสียดิ ขอบคุณสิบเดือนพี่แชมป์นะครับขอบคุณสองเดือนพี่สกาเลตนะครับขอบคุณสิบสี่เดือนพี่ส้มอุ้ย ลืมกันได้ลงคอ ขอบคุณเจ็ดเดือนครับพี่ไฮ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ มาแล้วครับคนสวยมาแล้วครับคนนี้หรือเปล่าเอ่ย ใช่ไหมที่ไปให้ส่งอีโคใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ไป Let's go
thank you เด้อ
ชิวๆครับชิวๆ ไปไหนต่อไหมผมไปไหนไหม ให้ผมไปไหนไหมให้ผมไปไหนไหมแบบทำงานอะไรต่อไหมครับเดี๋ยวผมรอ โพลอะไรไหมครับ
เดี๋ยวเรารอเดี๋ยวเรารอเพื่อนมาดีกว่าครับ
ได้เลยครับ
อีโคมอยู่แถวนี้เหรอ
อยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวผมพาไปส่งครับแต่ว่าคุณไม่มีรถเนี่ยเดี๋ยวคุณเดี๋ยวผมไปส่งกาลการเดี๋ยวคุณขายให้เสร็จก่อนก็ได้
อ๋อได้เลย ได้ครับได้ครับ thank you
โอเคครับ
แต่